ปุ๋ยน้ำ VK Plus 15 0 10 ประกอบไปด้วย คาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ไนโตรเจน โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน เหล็ก แมงกานีส สังกะสี ทองแดง โบรอน โมลิบดีนัม คลอรีน นิกเกิล แคลเซียม VK Plus 15 0 10 มีสารจับใบในตัว มีสารเร่งเต่งทำให้พืชสมบูรณ์ แข็งแรง มีส่วนผสมของปุ๋ยเกล็ดใช้ในการแช่เมล็ดพันธุ์ทำให้แตกรากไว ป้องกันโรคพืช และรักษาโรคพืชได้ในตัว ประหยัดลดต้นทุน เพิ่มพูนผลผลิต VK Plus 15 0 10
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว เกษตรทุกท่านครับ ผมสมานธรรมตะคุณนะครับ วันนี้อยู่ที่ด่านช้างสุพรรณบุรี มาเก็บเรื่องภาพ พี่น้องเกษตรกรที่ใช้ VK พัทและราชินี VK กับคะน้านะครับ ในช่วงรัฐวัฒน์จัดเต็มนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปคุยกับพี่น้องเกษตรกรว่าเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ดาวก็จะแพง
เดี๋ยว
คะน้า
เราไปคุยนะครับ กับเกษตรกรผู้ทำคะน้าซึ่งจริงๆเราเคยมาคุยกับเกษตรกรท่านนี้ หนึ่งครั้งแล้ว แต่ตอนนั้นท่านทำในเรื่องของ ดาวเรืองนะครับ เดี๋ยวเราทักทายกันก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับคุณนิคมครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว นะครับ คลิปก่อนเราเจอกันในเรื่องของดาวเรือง แต่ทราบว่าที่ดาวเรืองช่วงนั้นราคา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็ตัดเลยก็ปรับเปลี่ยนมาใช้ แต่มันคนละแปลงเนาะคะน้านี่กี่วันแล้ว
อันนี้
พี่นิคม
45 วัน
45 วัน ปกติกี่วันตัด ปกติที่ยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เราถ้าปกติทั่วไป
ก็50ต้องมี50 ขึ้น 50วันขึ้น
50 วัน 50 วันขึ้นไปแต่เราดูจากคะน้าตอนนี้กี่วันแล้วครับ
50วัน นี่45
45 วัน บอกจะตัดวันไหนนะ
ปลืน
ปะลืนก็ประมาณ47 วัน
47 47
ก็แสดงสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือเอาละสิ่งที่เราเห็นก็คือ ย่นระยะเวลามาหน่อยนึงละ
อ่า
หน่อยนึง
โตไว
อ๋อก็โตไว
โตไว
ใช้อะไรไปบ้างถามก่อน เริ่ม
แปลงนี้ใช้ ราชินีสีแดง
สีแดงนะแปลงนี้ราชินีและแปลงนี้ หรือเหมือนกัน
แปลงเดียวกันมันแปลงเดียวกันแต่มัน
อ๋อ มันทั้งสอง
มันสองรอบมันข้ามเมนคนละฝั่ง
คนละฝั่ง ไลใช้ราชินีอย่างเดียวหรือว่าใช้ตัว VK ด้วย
ตรงนี้อย่างเดียว
ตรงนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
อย่างเดียวราชินีอย่างเดียวเลย
สิ่งที่เราเห็น เป็นอย่างไรบ้างเล่าให้เราฟังหน่อยที่ว่าใช้แล้ว สิ่งที่เราเห็นว่ามันเมื่อกี้เรารู้ว่ามันโตไวละ
อืม
แล้วมันเป็นยังไงอีกครับ
ใบมันใหญ่ใบมันหนาใบมันใหญ่ใบมันดำ
หนาดำ
อืม
กี่วันฉีด
อันนี้เราฉีดพร้อมยาฆ่าแมลงไปเลย
อ๋อตั้งแต่ครั้งแรกกี่รอบแล้วครับ
ขวด มันไม่ต้องฉีดบ่อย3 หน นี่ฉีด3 หน
สามหนแล้วผมจะสะดวกไหมจะรบกวนถอนสักต้นหนึ่ง
นี่ฉีด 3 หน ได้ได้ได้
นะครับถ้าไม่มีใครกินผมก็จะกลับไปกินที่บ้านนี่แหละ <laughs> เพราะตั้งใจมาแล้ว ลองดูที่ว่าพอดีเราไม่เห็นไม่ชัดไงโอ้โหนี่ อย่างเงี้ยเราเรียก ไซส์
นี่มันจะใหญ่
ใหญ่มันมีผลทาง
มันจะใหญ่ไปมันจะใหญ่ไปบางทีตลาดเขาไม่ต้องการเขาจะต้องการต้นเล็ก
ใหญ่ไป อ่ะ
ต้นใหญ่ไปอย่างเงี้ยแล้วแต่
อ๋อ ใหญ่ไป ถ้าใหญ่ไปนี่ก็คือต้องบอกว่าอีตัวราชินีทำให้ใหญ่เกินมัน
<laughs>
แต่ถ้าเกิดเราตัดก่อนเวลาก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ราคาช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ปกติไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ
ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
แต่เราจะได้เรื่องย่นอายุเรื่องของ โรค มีไหม
โรคไม่มีส่วนมากจะเป็นแมลง
อ๋อเป็นแมลงเป็นหนอนเป็นแมลงเราก็ใช้ยาอื่นไปเนาะ
เป็นหนอนเป็นแมลงโรคไม่มี อืม
นะครับถามคุณนิคมนิดนึงความพอใจจาก การใช้ มันเป็นอย่างไรบ้างเอาตรงๆ เอาตรงๆว่าใช้ราชินีเราไปแล้วเป็นไงบ้าง
ก็พอใจนะมันเห็น ผลผลิต
เห็นผลผลิตนะครับ
เห็นผลผลิต
เรื่องของความประหยัดราคาเป็นยังไงบ้างถ้าสมมุติว่า
มันได้ผล ราคาไม่สูงราคาไม่สูงก็ถือว่าประหยัดมันใช้น้อย
ถ้าใช้ มันใช้น้อยเนาะ
มันใช้น้อย
อันนี้มันกี่ไร่ครับที่เราเห็นอยู่คุณ
3 ไร่
3 ไร่
แปลงนี้3 ไร่
หมดไปประมาณเท่าไหร่ถึงขวดไหม ที่ 3 รอบกี่รอบเนี่ย
เอ๊ะ 3 รอบ มันรอบละ200 ซีซี
200โอ้ย
600ยังไม่หมดขวด
600ไม่โอ้โหยังครึ่งขวดนิดๆขวดนึงเรา790
ยังไม่หมดขวดหน้าประมาณครึ่งขวดกว่าๆอืม
บาท ก็จะหมดไปสัก300
นะ
กว่าบาท
ประมาณ
โอ้
300 กว่าบาท
ก็ ประหยัดเนาะถ้าถือว่าประหยัดนะครับ แล้วก็ทราบว่าคุณนิคมทำในเอาไปฉีดกับอ้อย แล้วเดี๋ยวขออนุญาตคุยตรงนี้เลยอ้อยเป็นยังไงบ้าง
ก็เขียวมันเขียว
เขียว เขียวเนาะ
นะมันเขียวดิเขียว
แต่ก็อยากจะแนะนำเกษตรกรนะปัจจัยหลักจริง ๆ ก็ต้องน้ำด้วยเนาะคุณนิคมเนาะถ้าไม่มีน้ำเลยมันดีขนาดไหนก็คงช่วยได้แค่ระดับหนึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้จะไปบอกว่าวิเศษโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำเลยนี่
ใช่ใช่ใช่ต้องมี ใช่อะไร <laughs> ใช่
มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ
ใช่
วันนี้ก็ คุณนิคมก็จะเป็นเขาเรียกเป็นทั้งตัวแทนในเขตนี้ด้วย แล้วก็เป็นทั้งผู้บริโภคตัวจริงเสียงจริง
ครับ
นะครับ ก่อนจะไปบอกเขาก็คือเฮ้ยมันได้เรื่องไม่ใช่ฟังเขาคุยมานะครับ
ใช่
แล้วก็คลิปของคุณนิคมก็มีคนค่อนข้างติดตามเยอะนะครับ วันนี้ทีมงานรัฐวัฒน์กรุ๊ป VK นะครับขอบคุณคุณนิคมเป็นอย่างมากเลยเดี๋ยวเราก็ขออนุญาตเดินชมแล้วพูดคุยกันไปได้นะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเราล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ถ้าไซส์ที่ประมาณ
ต้องทรงโอเคทรงยาวๆ ไอ้นี่มันจะอ้วน
ถือว่าอวบว่างั้นเถอะ
มันสั้นนะมันอวบ
กรอบไหม
มันสั้นกรอบกรอบเพราะอายุมันยังไม่ได้
กรอบ อ๋ออ๋อ
อายุมันยังไม่ได้
โอ้โหแต่ถ้าไซส์นี้น่าจะโอเคอยู่ใช่ไหม
เนี่ยจะทรงเนี้ย จะได้ทรงนี้
โอ้ตอนนี้
ใหญ่
แล้วแบบนี้พี่นิคมไปยังไงกันเนี่ย
ตัดแล้วก็ใส่ถุงละ5 โล
อ๋อถ้าแบบนี้คือ
ก็จะตัดตูดตัดให้ตรง
ตัดตูดตรงนี้
ตัดตูดให้ตรงแล้วก็ใส่
แล้วก็ใส่ถุง5 โล
ถุงนอน5 โล
โอ้แต่นี่ถูกไปนิดนึงแกะเลยอ่ะ
อ่ามันจะอ่อนมันอ่อนอายุมันยังน้อย
นิ้วถูกนิดนึง มันกรอบ
ปกติต้อง 50 วันขึ้น
อ๋อ
ถึงจะตัดได้
อ๋อ
นี่ถ้าปล่อย50มันจะใหญ่กว่านี้
ไม่ได้แล้ว
โตเข้าตลาดไปมันใหญ่เกิน
เกินแล้ว
ตลาดไม่เอาต้นใหญ่ตอนเนี้ย เพราะราคามันค่อนข้างถูก ผมไม่ใช้ก็ใช้ต้นเล็ก
ใช้ต้นเล็ก
เออ
อ้าวมันก็ได้เรื่องของย่นระยะเวลา
<laughs> ครับ เดี๋ยวก่อนไปกินได้เพราะยังไม่ได้ฉีดยาเดี๋ยววันนี้จะฉีดยาตอนเย็น
อ๋อฉีด VK เราเนี่ยนะฉีดราชินีนะครับใช่ไหมหรือยาอะไร
วันนี้จะฉีด ยาแมลง
อ๋ออ๋อ
ยาหนอนยาแมลงฉีดใบเขาจะเริ่มมีรู
ครับครับ
ใบเริ่มเป็นรู
ลุงดำปลูกผักผลไม้ ปัจจัยทำไรทำนา เอาหน้าสู่ดินเอาหลังสู่ฟ้าเพราะเราเกิดมาเป็นเกษตรกรค่าปุ๋ยค่ายามันแพงทุนแรงด้วยวีเคพลัส พี่น้องฟังให้ชัดๆ VK Plus ปุ๋ยน้ำทางใบ เกษตรกรเหนือกลางออกใต้ ทุกคนมั่นใจใช้ VK Plus ถูกดีผลผลิตเห็นชัด VK Plus VK Plus ดีจริง VK Plus
เยี่ยม เยี่ยมค่ะ
เยี่ยมจริงๆค่ะ
ยอด